สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิกผมแท้ 100% นะครับผมตัวงานรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นงานทอกว้างนะครับผม หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมความยาวของงานรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 17 นิ้วนะครับผมตัวงานนะครับผมจะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม รุ่นนี้นะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับผม สีของสินค้านะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับผม นี่นะครับ ความยาวประมาณกลางหลังเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพื้นงานด้านในกันนะครับผมด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอผ้านะครับผมงานทอผ้าแบบกันระคายเคืองนะครับผมตัววิกรุ่นนี้นะครับจะมีแถบติดเทปกาวด้านหน้านะครับผมไว้เพื่อเราติดเทปกาวนะครับผมเผื่อเราอยากเสยผมนะครับผมสิ่งสำคัญเลยของงานวิกผมของร้านผมนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผม น้ำหนักเบานะครับผมอายุการใช้งานนะครับผมยาวนานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าลูกค้าดูแลรักษาดีลูกค้าใช้ได้นานๆเลยนะครับ1ปี2ปี3ปี4ปีนะครับผม ลูกค้าที่ใช้งานของผมได้นานที่สุดอยู่ที่4ปีนะครับผมต่อวิก1หัวนะครับน้ำหนักเบานะครับผม มีลูกค้าหลายคนนะครับสอบถามผมมาว่าใส่วิกแล้วจะหลุดไหมนะครับผมจะหลุดต่อเมื่อโดนดึงหรือกระชากออกนะครับผมเราจะก้มจะเงยนะครับผมสินค้าไม่หลุดนะครับผม ตัววิกนะครับสามารถมัดรวบได้นะครับผมตัวงานนะครับผมสามารถมัดรวบได้นะครับสามารถมัดรวบได้ แบบนี้เลยนะครับผม เราจะมัดจุกก็ได้นะครับเพราะว่าด้านบนจะเป็นงานทอกว้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆกันเลยนะครับผมด้านบนนะครับผม นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมด้านบนนะครับผมจะเป็นงานทอมือนะครับผมหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมเรามัดจุกขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับผมเส้นผมนะครับผมจะเป็นงานเส้นผมสุขภาพดีนะครับผม นี่นะครับ น้ำหนักเบานะครับผมงานรุ่นนี้มัดจุกทำอะไรได้หมดเลยนะครับผม ไฮไลท์ ของงานรุ่นนี้เลยนะครับผม คือจะเป็นงาน หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ